ไหนจาน
สวัสดีครับ เมื่อนี้มาจุดบั้งไฟครับผม หนุ่มโกทา กับประมาณบ่าย 2ครับผม จุดตะเวนครับ ขับมา คนดัง ครับผม
คืออันนั้น คืออันนี้
คิดว่าน่าจะ ได้
น่าจะผ่าน
เอางั้นเอาตังค์คืนมาที่ไปเล่นทำไม
ประมาณบ่าย 2ครับ ประมาณบ่าย 2เกิน จุดตะเวนครับผม
และเองคิดว่า เจ้าของคิดเองอะว่าจะ ผ่านหรือไม่ผ่าน
เมื่อกันฐานครับ
เดี๋ยวดูแหวน
หนุ่มโกทาครับผมหนุ่มโกทา ล่างหูก็ล่างแล้วครับผม
ดู
แม่นพ่อใหญ่ซื้ออยู่บ้านหนองแสงบ่แท่น
แมน
ราคาเท่าไหร่ก็ครับ ราคา
253
253ครับ จุดแต่เว้นครับผมประมาณบ่าย 3 253กำลังดี มองหันกะมาทางหนองแสงเฮาครับ กะถือประพานหนาฐาน กับบ้านตะเวนครับผม บ้านไก่ครับ <laughs> หนุ่มโกธาครับผมหนุ่มโกธา ทางขอนแก่นเฮาพี่ละครับผม ฟังเสียงครับผมฟังเสียงครับ โบกโบก ถือว่าคนมาหลายครับมื้อนี้รถจอด สะดวกสบาย บ้านโคกน้อยหนองแสงครับผม ทางขอนแก่นเฮา อำเภอเมืองเฮาครับผม ทีมงานนะครับผม กองเที่ย
สองบังเพื่อดีมาก
เออจูเถอะ
ไหนวะ
ก็แล้วแล้วเนาะครับผม
หางตกลงมาแล้วเอ้ยทำไมมันตกเร็วจัง
หรือว่ามันระเบิดวะน่ะ
ใช่มันระเบิด มันระเบิด
ไม่งั้นหัวมันก็เปิด
เปิดเบาเสือ
หัวมันเปิด
เอา อยู่นั่นน่ะดำๆอ่ะ นั่นน่ะ ลงมาแล้ว
ผู้เดียว
นี่ต่ำแล้วเนี่ย
บ้าบังหน่อยไหม เบาดีแล้ววะ
ไม่เหลือแล้ว ตะกี้บ่เหลือแล้ว
นั่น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  ลงแล้วลงแล้วลงแล้วหมุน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 
โอ้ ร้อนจริง
โอ้ยโอ้ย
ๆไปคือต่ำๆ
มันๆครับผม
เราไป
หนุ่มโกทาครับผม
เบาดีกันนั่น
ครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ
ไปตามไป
เท่าไหร่แล้วแบงค์
บ่าย 2:35
บ่ายครับบ่าย 2 ครึ่งครับ ไปแล้วครับผมขึ้นฐานครับผมตามไปดูครับผม
ปีนด้วย
บอกครับบวกครับนี่นะ
สุดยอดสุดยอด
263 เราก็เอา
อ้าวกินครับไงแท้อ๋อ กินเขาครับกินเขากินน้ำ
300
เบาแบงมาเท่าไหร่ก็ครับ
350
โน350ไปนะครับผม
จังลง ฮะ เว้นมา
300 300
300หมดละ
อย่าบอกกันเด้ออย่าบอกกันเด้อเพราะว่าอยู่ไกลกันแป๊บนึงครับ
มัดดีๆชั่วๆมัน
แล้วกินได้ก่อนครับ ออกกันเด้ออย่าออกกันนะครับเดี๋ยวจะไปมัดไม้นะครับ
ราคา53ครับหนุ่มโกธา
ครับพร้อมแล้วครับอาจารย์
ขอให้โชคดีครับหนุ่มโกธาครับโชคดีแล้วปล่อยครับ ไป ไปเลยอีกทันอีก ไปดี สบาย เอ้ย เอา เกี่ยวขึ้น เบา เอา ได้กันละบาท
ครับน้องโอ
พูดออกไปจะขอมาเป็นว่าห้ามได้นิ่งนะครับเพราะว่าควนมันประโจเลยควนแหลมแหลมแหลมยิ่งคิดออกไป ครับ ลงมาแล้วครับเอียงหัวครับเป็นตัวไหลๆแบบหมุนตักมาตักมามาหาขาเป็นที่ข้าง เห็นลงมาท่านไม่ดีเด้อมาถึงก็นิ่งนะครับหมุนช่วงหมุนช่วงครับหนักหัวนะครับหนุ่มโกธา
นี่
ไปครับตั้งตัวไป
น้องโอครับ45 50ครับ
ขอให้โชคดีครับน้องโอครับ45 50ครับ1 2 3ปล่อยครับ
เอาสัก60นี่ก็
น้องโอ
บังไหม
น้องโอที่ไปดีลำโตนะครับ
ปวด
เขามาหาพื้นเขาบางๆนั่นคือของครับ
เอาวาง
หนุ่มโก
เบาดีเบาดีครับพ่อ
โอ้โหโตมีก็มีคนมาครับ โกท่าน้องโอกะลำโตไปดีแล้วน้องโอนะครับ เขายอดเขาข้อก็คือว่าดีแล้วละ แต่ว่าวันที่ว่างที่นอนครับ
แม่นครับจะจ่อเนี่ยละ
น้องโอนี่ก็เอาปลายนะครับอยู่ทั้งปลายอยู่ช่วงนี้นะครับ
นิ่งไปโอ้นั่นปากเดี๋ยวนิ่งไป
บางๆครับ อย่างนั้นละควันจะว่าอยู่ทั้งครับ
หาอีก50ครับผมหนุ่มโกทา หาอีก50ครับ หนุ่มแบงค์ไอ้ซ้ายทางบ้านโกทาเฮานำมาเชียร์นะครับผม
ใครก็จะขึ้นมาไปมาก่อนครับ
หาอีก50ครับ
20 บาท
เออโอ้ ให้อีก30
หาอีก30ครับผม
มาหาปลาอยู่ข้างพูดนี่ละ
ไหลภาคเลยวะ
53ไม่พอครับไม่พอ
โอ้ย
โกทานะครับ
พอเลย